เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พลตำรวจตรีวิทยาศรีประสิทธิภาพผู้บัญชาการกปสั่งการพันตำรวจเอกสุริยศักดิ์จิรวัฒน์ผู้กำกับสามบกปนำกำลังเข้าตรวจค้นเป้าหมาย สิบ จุดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดสมุทรสาครเพื่อกวาดล้างจับกลุ่มขบวนการจัดหาบัญชีม้าส่งขายเว็บพนันออนไลน์ก่อนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาขบวนการดังกล่าวตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นได้จำนวน สิบสอง รายในความผิดฐานร่วมกันเป็นธุระจัดหาซื้อขายให้เช่าบัญชีเงินฝากบัตรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในการกระทำความผิดพร้อมตรวจยึดของกลางคอมพิวเตอร์ พี ซี หนึ่งเครื่อง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือ แปด เครื่อง iPad สอง เครื่องสมุดบัญชีธนาคาร สิบเอ็ด เล่มบัตร เอ ที เอ็ม จำนวน สี่ ใบรถยนต์ หนึ่ง คันเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด สอง เครื่องเราเตอร์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต หนึ่ง เครื่อง สืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการจับกลุ่มเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ เอ็ม ซี ซี Slot สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาขบวนการดังกล่าวได้ทั้งสิ้นจำนวน แปด รายพร้อมตรวจยึดขององค์กลางเป็นสมุดบัญชีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่ม บัตร เอ ที เอ็ม ซิมการ์ด โทรศัพท์มือถือ และคอมพิวเตอร์รวมกว่า ห้าสิบ รายการจากนั้น จึงขยายผลเรื่อยมาจนทราบว่านอกเหนือจากกลุ่มนายทุนแอดมินดูแลเว็บพนันแล้ว ยังมีทีมงานอีกส่วนหนึ่งคอยจัดหาบัญชีม้า โดยการตั้งกลุ่มระดมกว้านซื้อบัญชีม้าจากทั่วประเทศมีการแบ่งหน้าที่กันเป็นขบวนการตั้งแต่กระจายหาบัญชีม้า โพสต์ข้อความชื่อบัญชีม้า พาไปเปย์ ดิดซิมโทรศัพท์ และเปิดสมุดบัญชีธนาคารเพื่อแสกหน้าเข้าแอปพลิเคชันยืนยันการใช้งานในโทรศัพท์ โดยหลังจากได้ซิมโทรศัพท์ และบัญชีธนาคารมาแล้วกลุ่มจัดหาบัญชีนี้ ก็จะเอาไปให้นายทุน และขายให้กลุ่มสีเทาทั้งคอลเซ็นเตอร์เว็บพนันมิจฉาชีพต่างๆ แต่หากพบว่าเจ้าของบัญชีม้ารายใดโกงเงินเช่นแจ้งหายทำใหม่ แอบถอนหรือโอนเงินสีเทาออกจากบัญชี ก็จะส่งคนไปทำร้ายร่างกายพร้อมกับถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน เพื่อเป็นการการันตี ให้ผู้ซื้อบัญชีมาจากกลุ่มตนเองมั่นใจว่าจะไม่มีการโกงจากผู้ที่เปิดบัญชีธนาคาร เจ้าหน้าที่กกสามบกปจึงเร่งรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลออกหมายจับกลุ่มคนที่ทำหน้าที่จัดหาบัญชีม้า และคนรับจ้างเปิดบัญชีม้ารวมถึงบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องจนนำมาสู่การเปิดปฏิบัติการกวาดล้างจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง สิบสอง รายพร้อมของกลางดังกล่าว จากการสอบสวนผู้ต้องหาบางส่วนให้การรับสารภาพโดยยอมรับว่าก่อตั้งกลุ่มรับจัดหาบัญชีมาส่งขายให้นายทุนเว็บพนันแก๊งคอลเซ็นเตอร์มานานกว่า สาม ปีเบื้องต้น จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกกสามบกปดำเนินการตามกฎหมายต่อไป